วันนี้ใหม่จะมาทำเกี๊ยวหมูน้ำให้คุณตาคุณยายทานกันนะคะทำกับข้าวกับใหม่ไม่ต้องเน้นเครื่องครบก็จบด้วยความอร่อยได้นะคะ เพราะว่าเน้นใส่ส่วนผสมที่เรามีแล้วก็ทำตามใจเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมวิธีการทำกันได้เลยค่ะ มาเริ่มทำไส้กันเลยนะคะ เราจะใช้หมูสับครึ่งกิโลนะคะ ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปเลยค่ะ ซอสฝาเขียว1ช้อนนะคะ รสดีปลายช้อนค่ะ น้ำตาลครึ่งช้อนนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เรามาเริ่มห่อไส้เกี๊ยวกันเลยนะคะ ก็ตักหมูใส่แผ่นเกี๊ยวนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ถ้าใส่เยอะเนี่ยจะทำให้แป้งแตกนะคะ ทาน้ำรอบๆตัวเกี๊ยวค่ะ แล้วก็ทารอบๆมุมของเกี๊ยวนะคะ จากนั้นก็จับมุม ชนเข้าหากันนะคะ จีบแบบนี้ได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ตัวเกี๊ยวแล้วนะคะ ทำแบบนี้จนไส้หมดนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็นำเกี๊ยวลงไปต้มได้เลยค่ะ ถ้าเกี๊ยวลอยขึ้นมาก็เป็นอันว่าสุกแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นนะคะ เมื่อได้ตัวเกี๊ยวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลุกน้ำมันนิดหน่อยค่ะ เพื่อไม่ให้ตัวเกี๊ยวเนี่ยติดกันนะคะ มาถึงวิธีการทำน้ำซุปกันนะคะ ตั้งไฟให้น้ำร้อนจนเดือดนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ใส่คนอร์ลงไป1ก้อนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครมีกระดูกหมูกระดูกไก่ก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็สามารถใส่ผักที่เรามีในตู้เย็นได้เลยนะคะ เช่นหัวไชเท้าหรือว่าผักกาดนะคะ อันนี้เราไม่มีนะคะ เราก็เลยใส่ ต้นของกวางตุ้งลงไปนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำซุปเหลืองทองหอมหวานอร่อยพร้อมทานกับเกี๊ยวหมูได้เลยค่ะ จานแรกนะคะ มาเสิร์ฟคุณยายกันเลย จานนี้เอามาเสิร์ฟคุณตานะคะ เดี๋ยวหนูเอาเครื่องปรุงมาให้ เด็กๆไม่กินเกี๊ยวกันเหรอ
หอมมา
มาลูกมาบีการข้าวหอมอ้าว บีการไม่หิวข้าวเหรอ
ขนมหวานเข้ามานะไม่ต้องแม่เนี่ย
นี่มันผิดไปหน่อยเดียว
เอาเพิ่มอีกกี่ตัวนะพ่อ
3 ตัว